นี่คือดูมันกรอบหมด
เนี่ยโอเค เอา
อันนี้ถ่ายวิดีโอสับงู
เป็นเมนูแล้วนะเป็นเมนูแล้วนะ
เอา เป็นเมนูแล้ว
เป็นเมนูแล้วเริ่มเป็นเมนูแล้ว เอาแบบผู้ใหญ่แล้ว ขายให้ฝรั่งด้วยมาโคพิสดารเลย
โคพิสดาร
ให้ฝรั่งดู
จานนี้นี่ ถ้าขายให้ฝรั่งนี่ต้องเป็นพันเลยนะเนี่ย
งูเห่าไม่ค่อยมีทุกวันเนี่ยหายากเนาะ
อุ้ยงูเห่าหลายช่วงไอ้อันนั้นเดือนหาเดือนหก
หาที่ใหญ่
หลายดีช่วงฝนตกใหม่ๆเนี่ย
งูอะไรอร่อยกว่ากันพี่งูสิงกับ
งูเห่าเลย
งูเห่าบ่ โอ้ย
กระดูกมันกรอบ
กระดูกมันกรอบกว่า อ๋อ
เอาดีมันมาเลยบีบใส่เหล้าขาวแก้วหนึ่งลิ้นแก้วหนึ่งบีบใส่ปุ๊บกิน
งูเห่างูเห่าบ่ เมื่อนั้นเขาโด่งเนาะ งูเห่าอยู่ในโด่งเลย มีดเอามีดตี ถือมีดไปนั่งยังวะ ฟันคอเลยขาดปุ๊ดเลย มีดตัวนี้ล่ะ
ตอนนั้นมัน ทำเขื่อน มันเอาโคนขุด ตามป่าโคนตามป่าน่ะขุดโคนอะไรตามป่าอย่างสร้างเขื่อนน่ะอยู่เป็นพวกเนาะ